สวัสดีครับวันนี้นะครับเราพามา ตียิมกันนะครับ มาดูที่ยิมแรกเลยนะครับสำหรับเกมโปเกมอนนะครับ ยิมนี้เราเป็นเจ้าของอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวปั่นบอลก่อนนะครับ ยิมนี้เราเป็นเจ้าของอยู่แล้ว แต่ว่าโปเกมอนเราอ่ะหมดพลังไปแล้ว เราก็มาเลือกโปเกมอนสำหรับเฝ้ายิมนี้ใหม่นะครับ นะครับพอเรา เฝ้ายิมไว้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมีโปเกมอนเทรนเนอร์คนอื่นๆเนี่ย ที่เขามีโปเกมอนเขาก็จะมา ประลองที่ยิมของเรา เดี๋ยวปั่นบอลก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปยิมต่อไปกันนะครับ ยิมหน้าเนี่ยสงสัยจะต้องได้สู้แล้วล่ะ นะฮะ ตุนบอลไปก่อนเผื่อเจอโปเกมอนแปลกๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้ลองเล่นโปเกมอนนะครับ ก็ลองดูนะยิมนี้นะครับ ยิมนี้มีโปเกมอนเฝ้าอยู่นะครับสามตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาประลองกับกับยิมนี้ดูนะครับ ดูซิว่าเราจะชนะหรือเปล่านะครับ ในยิมนึงเนี่ยเราสามารถ เลือก ทีมมาได้หกตัวนะครับ มาประลองกับเขานะครับ ถ้าเราชนะเราก็จะได้เป็น เจ้าของยิม นะครับโอ้โหการต่อสู้ดูเดือดมาก การต่อสู้ดูเดือดมากนะครับ ฝั่งนี้ของเรานะครับ ฝั่งนี้ของเราพลัง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ ฝั่งนี้พลัง แปดร้อยสิบ หมดไปแล้วนะครับหนึ่งตัวเรียบร้อยตัวต่อไปนะครับคาบิกอนโอ้โห พลัง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อ่าตัวใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับ ต่อสู้กันดูหน่อย โอ้โห นะครับท่าโจมตีย่าเป็นไงครับ โอ้โห ทีเดียวจอดไปเลยนะครับ อ่าตัวต่อไปตัวที่สามละ นะครับ ถ้าเราชนะตัวนี้เราก็จะได้เป็นเจ้าของยิมนี้นะครับ เราก็จะรอ โปเกมอนเทรนเนอร์คนอื่นมาตีนะครับ ตอนนี้เราก็จะเฝ้ายิมแล้วเราก็จะได้เหรียญ coin เพื่อ อไปแลกกระเป๋านะฮะ ของเก็บโปเกมอนนะครับ โอ้ยเรียบร้อยไปแล้วนะครับทำดีมากเราชนะนะครับ ก็จะได้เหรียญตาเป็นเจ้าของยิมนี้นะครับ เดี๋ยวไปเลือก เลือกโปเกมอนมาเฝ้ายิมกันดีกว่า เดี๋ยว นะครับ โอ้ เรียบร้อยนะครับ ยิมนี้เป็นของเราเรียบร้อยแล้วนะครับตัวไหนดีนะครับ ใครที่ยังไม่ได้มี เกมโปเกมอนก็ลองหาโหลดดูกันได้นะครับ ใน Play Store นะครับ อ่าเลือกตัวนี้ละกันเฝ้าเติมผลไม้สักหน่อย อ่า นะครับ อ่าชื่นใจละโปเกมอนเราพลังเต็มเปี่ยมนะยิมนี้เป็นของเราอีกยิมนึงนะครับ อ่า เดี๋ยวลองไปดู อ่าละแวกนี้มีโปเกมอนแปลกๆหรือเปล่านะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ